หลายๆ คนค่ะในเวลาที่เราเรียนจบใหม่ แล้วก็เพิ่งเริ่มต้นทำงาน บางคนก็บอกว่าอยากจะมีสินทรัพย์เป็นของตัวเองสักที หรือบางครั้งก็อาจจะมีคำถามเข้ามาจากคนรอบข้างว่าเอ้ยเริ่มต้นทำงานแล้ว ควรจะมีสินทรัพย์อะไรเป็นของตัวเองหรือเปล่าสำหรับวันนี้นะคะ หลายๆ คนก็นึกไม่ออกเหมือนกัน แล้วก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันว่าจะเลือกอะไร แต่วันนี้ค่ะ น้ำจะมีเป็นทั้งหมด 7 checklist นะคะ ที่จะช่วยในการคิดวิเคราะห์ว่าเราควรจะเลือกซื้ออะไรเพื่อให้คุ้มค่ากับเงินของเราในกระเป๋ามากที่สุดค่ะ
ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Money Manual คู่มือการเงินสำหรับคนทำงานที่โรงเรียนไม่เคยสอน เรียนรู้ง่ายเข้าใจไว พบกับเคล็ดลับและเรื่องราวชีวิตจริง ที่จะช่วยให้คุณบริหารเงินแบบมืออาชีพไม่มีวันอดตาย สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Manual ค่ะ คู่มือบริหารเงินสำหรับคนทำงานยุคใหม่ กับน้ำธนทร กาญจนิสากรค่ะ เมื่อการเงินพื้นฐานนะคะไม่ได้ถูกบรรจุอยู่ในหลักสูตรการเรียนการสอนทำให้คนที่เรียนจบใหม่นะคะ หรือวัยที่เริ่มต้นทำงานเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยอย่างไรสำหรับ Money Manual ค่ะ ขอเป็นอาสาสมัครในการเป็นคู่มือนะคะสำหรับเด็กที่เรียนจบใหม่แล้วก็วัยที่เริ่มต้นทำงาน ในการที่จะมาเรียนรู้ในเรื่องการเงินที่ไม่ได้มีเพียงแค่ทฤษฎี แต่จะผสานชีวิตจริงของคนทำงานไปด้วย เพื่อให้เรานะคะได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานทางการเงิน แล้วก็สามารถบริหารการเงินส่วนตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ หลายๆ คนค่ะในเวลาที่เราเรียนจบใหม่ แล้วก็เพิ่งเริ่มต้นทำงาน บางคนก็บอกว่าอยากจะมีสินทรัพย์เป็นของตัวเองสักที หรือบางครั้งก็อาจจะมีคำถามเข้ามาจากคนรอบข้างว่าเอ้ยเริ่มต้นทำงานแล้ว ควรจะมีสินทรัพย์อะไรเป็นของตัวเองหรือเปล่า ซึ่งหลาย ๆ ครั้งค่ะหนึ่งในตัวเลือกหรือหนึ่งในคำถามนะคะเขาก็จะถามกันว่าระหว่างบ้าน คอนโด รถเราควรจะเลือกอะไรดี แล้วสำหรับท่านผู้ฟังตอนนี้ล่ะคะ ถ้าเป็นเราเราจะเลือกอะไรดีสำหรับวันนี้นะคะ หลาย ๆ คนก็นึกไม่ออกเหมือนกัน แล้วก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันว่าจะเลือกอะไร แต่วันนี้ค่ะ น้ำจะมีเป็นทั้งหมด 7 checklist นะคะ ที่จะช่วยในการคิดวิเคราะห์ว่าเราควรจะเลือกซื้ออะไรเพื่อให้คุ้มค่ากับเงินของเราในกระเป๋ามากที่สุดค่ะ อย่างที่หนึ่งค่ะ นั่นก็คือเป็นไลฟ์สไตล์ของเรานั่นเองค่ะ ว่าตัวของเราเนี่ยมีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต แล้วก็รวมถึงอาชีพของเราเนี่ยมีลักษณะการทำงานแบบไหน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมติว่าหลาย ๆ คนเนี่ยเราเริ่มต้นทำงานในส่วนของบริษัทใช่ไหมคะ แล้วก็จากบริษัทของเรากับที่พักเดิมของเราเนี่ยมีระบบทางคมนาคมเนี่ยที่ค่อนข้างสะดวก ยกตัวอย่างเช่น สามารถนั่งรถไฟฟ้า BTS นั่งใต้ดิน MRT หรือนั่งรถไฟฟ้า BRT แล้วไปถึงได้เลย แบบนี้ค่ะ รถก็อาจจะไม่จำเป็น เราอาจจะเลือกซื้อเป็นบ้านหรือคอนโด มากกว่าเพราะรู้สึกว่าอาจจะอยากจะได้สถานที่ใกล้ๆแล้วก็ไม่ต้องเสียเป็นค่าเดินทางนะคะหรือสำหรับบางคนค่ะในบางอาชีพนะคะที่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปเจอคนนะคะในอาชีพแบบนี้ค่ะเขาก็อาจจะเลือกซื้อรถมากกว่าเพราะสะดวกกับเขามากกว่าและก็ไม่ต้องเสียเงินหรือเสียเวลาในการที่จะเรียกแท็กซี่นั่นเองค่ะ หรือในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะคะยกตัวอย่างเช่นหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยโควิด -19 ใช่ไหมคะลักษณะการทำงานของบางคนเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นลักษณะของการทำงานที่บ้านหรือว่า work from home นั่นเองฉะนั้นพออยู่ที่บ้านแบบนี้ค่ะเขาก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีรถและแต่ก็อาจจะอยากมีสินทรัพย์ที่เป็นของตัวเองแล้วก็ได้ใช้ชีวิต work from home อย่างมีความสุขหลายๆคนก็อาจจะเลือกซื้อเป็นบ้านหรือคอนโดนั่นเองค่ะอย่างที่2นะคะนั่นก็คือเป็นสถานะหรือว่าเป้าหมายในความสัมพันธ์ระยะยาวนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในสถานะของคนโสดใช่ไหมคะคนโสดก็อาจจะต้องการความคล่องตัวที่สูงต้องการอยู่ในพื้นที่ที่ไม่จำเป็นต้องมีบริเวณมากเพราะว่าแค่ไปทำงานกลับมาแล้วก็ได้นอนพักก็คือจบแล้วถูกต้องไหมคะฉะนั้นคนโสดก็อาจจะเลือกเป็นคอนโดก่อนหรือบางคนที่ชอบเดินทางไปไหนไปไหนสะดวกก็จะเลือกเป็นรถก่อนนั่นเองส่วนใหญ่สถานะคนโสดจะไม่ค่อยเลือกบ้านนะคะอันนี้คือเป็นเรื่องของสถานะนะคะแต่สำหรับใครค่ะที่มีแฟนอยู่แล้วชีวิตของคุณน่าอิจฉามากๆเลยนะคะเพราะว่าเราอาจจะวางแผนในการที่จะแบบมีความสัมพันธ์ระยะยาวและเราอาจจะมีเป้าหมายร่วมกันว่าเราอยากจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมีลูกด้วยกันแบบนี้ค่ะก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการเลือกบ้านนะคะหรือบางคนในยุคสมัยนี้อาจจะบอกว่า เราไม่จำเป็นต้องมีลูกแต่อยากมีลูกที่เป็นแบบสัตว์เลี้ยงซึ่งปัจจุบันนี้นิยมกันมากนะคะซึ่งการที่เราอยากจะมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยบางครั้งเวลาที่เราจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในคอนโดเนี่ยบางคอนโดก็ไม่ได้ใช่ไหมคะหรือไม่อนุญาตฉะนั้นบางคนที่ต้องการมีสัตว์เลี้ยงแบบนี้ค่ะก็อยากจะได้พื้นที่ที่มันกว้างกว่าแบบนี้เขาก็จะเลือกซื้อเป็นบ้านนั่นเองค่ะ ซึ่งถามว่าทำไมเรื่องสถานะเนี่ยมีผลมากๆเลยนะคะเพราะว่าจากที่น้ำเคยเจอมาเลยเนี่ยคือตอนที่เป็นแฟนกันนะคะแล้วอยู่ด้วยกันแค่แบบอาจจะ2คนนะคะก็เลือกซื้อคอนโดก่อนแล้วก็อยู่ด้วยกันในพื้นที่ใช่ไหมคะแล้วปรากฏว่ากลายเป็นว่าเขาเนี่ยมีลูกพอมีลูกเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนจากคอนโดเนี่ยมาเป็นบ้านเลยแบบนี้ค่ะแต่ก็แล้วแต่นะคะว่าเราเนี่ยได้พูดคุยกับคู่ของตัวเองอย่างไรนะคะว่าเราอยากจะวางแผนอนาคตอย่างไรไลฟ์สไตล์เหมือนอย่างข้อแรกเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็มาปรับพูดคุยให้ตรงกันค่ะข้อที่3นะคะนั่นก็คือเป็นทำเลที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะด้วยเงินที่เท่ากันนะคะการซื้อบ้านคอนโดใจกลางเมืองชานเมืองหรือว่าในกรุงเทพหรือในต่างจังหวัดเนี่ยก็จะได้ขนาดพื้นที่ที่ต่างกันนะคะแล้วก็มีเรื่องของประโยชน์การใช้สอยเนี่ยไม่เท่ากันนะคะซึ่งก็อาจจะมีผลเป็นส่วนหนึ่งสำคัญเลยนะคะในการที่จะตัดสินใจ เพราะอะไรถ้าสมมุติว่าเราซื้อบ้านนะคะอยู่ในต่างจังหวัดเราก็จะได้พื้นที่ที่มากกว่าการซื้อบ้านอยู่ในตัวเมืองนั่นเองนะคะหรือการซื้อรถค่ะถ้าวันนี้เนี่ยเราทำงานที่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะซึ่งต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะไม่ได้มีระบบคมนาคมที่ตอบโจทย์เช่นไม่ได้มีรถไฟฟ้าไม่ได้มีรถใต้ดินการที่เราซื้อรถแล้วก็ทำงานที่ต่างจังหวัดก็จะทำให้การเดินทางไปทำงานเนี่ยก็สะดวกแล้วก็มากขึ้นได้นั่นเองค่ะข้อที่4นะคะข้อนี้เกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วค่ะทุกคน <laughs> ตามชื่อรายการแล้วนะคะก็คือ Money Manual นะคะเราจะพูดเรื่องเงินด้วยนะคะข้อที่4สำคัญมากค่ะนั่นก็คือเป็นเรื่องของความสามารถในการซื้อหรือในการผ่อนชำระนั่นเองนะคะเพราะว่าไม่ว่าเป้าหมายของเราในการซื้อสินทรัพย์จะเป็นอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดหรือรถนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือเรามีความสามารถในการจัดการแล้วก็บริหารเงินอย่างไรเพื่อที่ทำให้เราเนี่ยสามารถบรรลุเป้าหมายหรือได้ในสิ่งที่เราต้องการนะคะซึ่งการซื้อบ้านหรือคอนโดค่ะมันจะหมายถึงความรับผิดชอบแล้วก็ต้องใช้วินัยระยะยาวนะคะเพราะการที่จะผ่อนบ้านหรือผ่อนคอนโดนะคะนั่นหมายความว่าเราต้องมีภาระความรับผิดชอบอะค่ะไปอย่างน้อยๆเลยคือ20 ถึง 30 ปีแปลว่าอะไรคะสมมุติว่าเราเป็นเด็กจบใหม่วัยเริ่มต้นทำงานสมมุติกลมๆเลยอายุประมาณสัก25ใช่ไหมคะถ้า20ปีแปลว่าน้ำต้องรับผิดชอบผ่อนจนถึง45หรืออาจจะต้อง50หรือบางคนอาจจะถึง60เลยจนถึงเกษียณเลยกว่าที่หนี้สินตรงนี้จะหมดไปนะคะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาคำนวณให้เห็นคร่าวๆกันค่ะว่าถ้าวันนี้เราต้องมีภาระความรับผิดชอบไป 20-30 ปีเนี่ยด้วยยอดเงินที่เท่าไหร่ที่เราคิดว่าเราสามารถที่จะรับผิดชอบได้เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นไปพร้อมๆกันนะคะยกตัวอย่างนะคะถ้าเราต้องกู้เงินนะคะซื้อบ้านเนี่ยอยู่ที่1ล้านบาทนะคะเป็นระยะเวลา30ปีแล้วเราก็คือมียอดในการที่จะต้องผ่อนชำระรวมดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ 7,500 บาทเราจะรู้ได้ยังไงว่าเอ๊ะ 7,500 บาทของเราเนี่ยมันเหมาะสมแล้วกับการที่เราจะต้องผ่อนชำระแล้วเราจะไหวหรือเปล่านะคะมันจะมีทฤษฎีหนึ่งนะคะเขาบอกว่าการที่เราจะมียอดหนี้สินนะคะหรือยอดผ่อนชำระเนี่ยควรจะอยู่ที่ไม่เกิน 40% ของรายได้ของเราทั้งหมดนั่นเองค่ะวิธีการค่ะเอายอดนี้นะคะหารด้วย 0.4 ค่ะหรือเอายอดนี้นะคะหารด้วย 40% ค่ะแล้วเราเนี่ยจะได้ยอดตัวเลขหนึ่งตัวเลขนี้มานะคะซึ่งตัวเลขนี้หมายความว่าอะไรตัวเลขนี้หมายความว่าเราถ้าอยากจะกู้บ้านแบบนี้แล้วต้องผ่อนแบบนี้แปลว่าเราก็ควรจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่าเลขตัวนี้นั่นเองนะคะฉะนั้นจากโจทย์เมื่อสักครู่ใช่ไหมคะว่าถ้าเราต้องผ่อนเนี่ยอยู่ที่ 7,500 บาท 7,500 บาทเนี่ยคิดเป็น 40% ของยอดอยู่ที่ 19,000 นั่นหมายความว่าเราควรมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 19,000 เราถึงจะโอเคที่ควรจะผ่อนด้วยยอดเท่านี้ค่ะ ทีนี้สมมุติว่าพอเราดูแล้ว ตัวเลข 19,000 เนี่ยโหรายได้เราเนี่ยยังไปไม่ถึง 19,000 เลย นั่นหมายความว่าเราควรจะต้องทำอย่างไรนะคะ อย่างแรกค่ะ เราอาจจะต้องดูว่าบ้านตรงนี้ของเราเนี่ยอาจจะสูงเกินไปกว่าความสามารถของเราหรือเปล่า หรือวิธี2คือเราต้องโฟกัสให้มากขึ้นในการที่จะหารายได้ให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ถัดมาก็จะเป็นรถนะคะ ซึ่งรถเนี่ยถ้าเอาจริงๆนะคะเขาเรียกว่ามีภาระในการผูกพันในการผ่อนชำระที่น้อยกว่าบ้านเยอะมากค่ะ ก็คือจะอยู่ที่ 4-7 ปีเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็หลายๆคนค่ะที่น้าไปทำแบบสำรวจมานะคะเขาก็บอกว่าบางคนอาจจะเลือกซื้อรถ เพราะว่ามีวงเงินการใช้สินเชื่อของรถแล้ว แล้วก็อาจจะมีโควต้าไปเรื่องอื่น แต่บางคนเนี่ยพอซื้อบ้านเลยค่ะ มันเหมือนแบบว่าใช้โควต้าสินเชื่อเต็มที่ไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วมันก็เลยทำให้ไม่สามารถมีสินเชื่ออย่างอื่นนะคะ บางคนก็อาจจะเลือกรถด้วยเหตุผลนี้นะคะ ทีนี้เราจะมายกตัวอย่างนะคะในการผ่อนชำระให้ฟังกัน ซึ่งจริงๆก็จะคล้ายกับบ้านเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ สมมุติว่าวันนี้เนี่ยน้ำอยากจะซื้อรถนะคะอยู่ที่ 800,000 บาทนะคะ ซึ่งรถตรงนี้ค่ะก็คือมีเงินดาวอยู่ที่ 20% ของมูลค่ารถ ก็จะอยู่ที่ 160,000 บาทนะคะ แล้วก็รถตรงนี้ค่ะก็คือมีอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ 5% นะคะ สมมติเราเลือกระยะเวลาในการผ่อนรถเนี่ยอยู่ที่ 48 งวดนะคะ หรือว่า 4 ปีนะคะ เราก็จะสามารถคำนวณได้แบบนี้ค่ะว่ายอดรถของเราคือ 800,000 ลบกับเงินดาวที่เราเตรียมไว้อยู่แล้วคือ 160,000 ก็จะเท่ากับว่าเราจะเหลือที่เราต้องกู้หรือทำไฟแนนซ์นะคะ ก็คืออยู่ที่ 640,000 บาท ทีนี้ดอกเบี้ยนะคะ ก็จะคิดเป็น 5% 5% ก็จะคิดในส่วนของเงินที่เราจะทำไฟแนนซ์ก็จะเป็น 5% ของ 640,000 ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ 32,000 บาทค่ะ ทีนี้ 32,000 บาทเนี่ยมาคูณ 4 นะคะ 32,000 บาทเนี่ยก็จะเท่ากับ 128,000 บาท ก็คือเป็นดอกเบี้ยทั้งหมดคือ 4 ปี ทีนี้จากยอดเงินที่เหลือที่กู้ของเรื่องรถอะค่ะที่เราทำไฟแนนซ์คือ 640,000 บวกกับดอกเบี้ยอีก 128,000 บาท ก็จะเท่ากับทั้งหมด 768,000 บาท 768,000 บาทเนี่ยหรือเฉลี่ยสมมติตีกลมๆก็คือเป็น 800,000 นะคะ หารด้วย 48 งวด ก็จะเท่ากับว่าเราต้องมียอดในการผ่อนชำระตรงนี้ค่ะ อยู่ที่ 16,667 บาทนั่นเอง เหมือนกันเลยค่ะ วิธีการคำนวณ เพราะว่าทฤษฎี 40% ตรงนี้ค่ะ เป็นทฤษฎีในเรื่องของการคำนวณภาระผูกพันนะคะ ว่าเราไม่ควรจะมีภาระในการผ่อนจ่ายเนี่ยเกิน 40% เราก็จะเอายอด 16,667 บาท หารด้วยอะไรคะ ถูกต้องค่ะ หารด้วย 0.4 ถูกต้องไหมคะ ก็จะเท่ากับยอด 42,500 บาทนั่นเอง ก็จะแปลว่าเราเนี่ยไม่ควรจะมีรายได้ที่น้อยกว่าหรือต่ำกว่า 12,500 บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าสูตร 40% ตรงเนี้ยอย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันนะคะ เพราะหลายคนพอฟังแบบนี้ปุ๊บโหสบายเลย 40% ไว้ผ่อนบ้าน 40% ไว้ผ่อนรถ แบบนี้ไม่ใช่นะคะ มันก็จะเท่ากับโอ้โหมีเงิน 100 ผ่อนไปละ 80 คำว่า 40% ในที่นี้คือรวมทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่ควรจะเกิน 40% ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะผ่อนซื้อคอมพิวเตอร์ ผ่อนซื้อมือถือนะคะ ในยอดตรงนี้ก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะรวมกับบ้านหรือจะลดอะไรก็แล้วแต่ ต้องไม่เกิน 40% ของเงินได้ของเรานั่นเองค่ะ ถัดมาคือข้อที่ 5 ค่ะ หลายๆคนเนี่ยมองข้ามเรื่องนี้ไปค่ะ นั่นก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่จะตามมาของแต่ละสินทรัพย์นั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในแต่ละสินทรัพย์กันว่าสินทรัพย์ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายอื่น หรือค่าใช้จ่ายแฝงอะไรบ้างที่เราต้องให้ความสำคัญกันนะคะ อย่างแรกค่ะก็คือบ้านนั่นเองนะคะ บ้านหรือคอนโดค่ะ สิ่งที่เป็นค่าใช้จ่ายที่จะต้องตามมาแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ค่าน้ำค่าไฟนะคะ ค่าส่วนกลางคอนโด ค่าเฟอร์นิเจอร์ ค่าตกแต่งนะคะ หรือเป็นพวกค่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยภายในบ้านนะคะ หลายอย่างตรงนี้ค่ะ บางครั้งเราอาจจะไม่ได้คิด เพราะเวลาที่เราไปกู้เงินแล้วจะซื้อบ้านหรือซื้อคอนโดค่ะ มันจะต้องมีเป็นค่าใช้จ่ายในการเขาเรียกว่าเป็นเงินกู้สำหรับตกแต่ง ก็จะเพิ่มเข้าไปอีก ก็จะทำให้เราเนี่ยต้องมียอดที่ต้องผ่อนสูงเข้าไปอีกนะคะ หรือบางคนเวลาที่เราไปทำธุรกรรมกับสถาบันการเงินแล้วเราต้องกู้บ้านหรือคอนโดแบบนี้ค่ะ เขาจะให้เราเนี่ยทำประกันสินเชื่อ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นภาระผูกพันที่เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในขณะที่รถค่ะ รถเนี่ยจะมีเป็นค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ 100% อย่างแรกทุกคนตอบถูกแน่นอนนะคะ ก็คือเป็นค่าน้ำมันใช่ไหมคะ ค่าน้ำมัน ค่าที่จอดรถนะคะ ค่าซ่อมรถ ค่าบำรุงรักษานะคะ หรือบางคนนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าชอบแต่งรถ น้ำเคยเจอแบบนี้นะคะ ซื้อรถหลักแสน แต่งรถหลักล้าน ก็มีนะคะ หรือบางคนนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยซื้อรถนะคะ ในยุคสมัยนี้เนี่ยก็จะซื้อเป็นรถไฟฟ้าใช่ไหมคะ ก็อาจจะต้องมีเป็นค่าไฟที่เพิ่มขึ้น หรือบางคนเนี่ยนะคะ ก็ต้องมานั่งคิดว่าเนี่ยที่บ้านเราไม่ได้เป็นทำเป็นที่ชาร์จไฟเนาะ ก็ต้องไปชาร์จไฟเนี่ยตามในห้างสรรพสินค้า อันเนี้ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นทุนค่าเสียโอกาสเหมือนกันนะ เพราะเราต้องเสียเวลาไปชาร์จ แล้วก็ต้องมองดูว่ามันคุ้มค่ากับเราหรือเปล่าในการที่จะมีรถแล้วก็มีค่าใช้จ่ายแฝงหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆแบบนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ ก็คือเป็นปัจจัยอื่นๆ เฉพาะตัวของเรานั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าตัวน้ำเองนะคะ ต้องดูแลผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าคนในครอบครัวของน้ำเนี่ยมีผู้ป่วยอยู่นะคะ การที่น้ำมีบ้านนะคะ ก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่า เพราะน้ำอาจจะต้องปรับเปลี่ยนบ้านตัวเองเนี่ยให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของผู้สูงอายุมากขึ้นนะคะ หรือสมมุติว่าตัวน้ำเองเนี่ยเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ นะคะ หรือว่าอยากมีสัตว์เลี้ยงมีบริเวณ ยังไงการเลือกบ้านก็จะตอบโจทย์กว่ามากๆนั่นเองนะคะ หรือในขณะเดียวกันค่ะ สมมติตัวน้ำนะคะ ก็รู้สึกว่าเอ้ยน้ำเป็นคนทำงานแล้วแบบว่าเลิกดึกมากนะคะ แล้วก็เรียกรถแท็กซี่อะไรก็ลำบากนะคะ แล้วก็ทางที่จะกลับบ้านไปเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยวหรือมืดแบบนี้ค่ะ การที่น้ำเลือกซื้อรถก็จะทำให้ตัวน้ำเองรู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็ปลอดภัยกว่า ฉะนั้นการเลือกซื้อรถก็จะเป็นตัวช้อยแรกที่ดีนะคะ ในการที่จะเลือกซื้อสินทรัพย์เป็นของตัวเองนะคะ ซึ่งจากที่พูดมาตรงนี้นะคะ แต่ละคนเนี่ยก็จะตอบไม่เหมือนกันแล้วถูกต้องไหมคะ เพราะบางคนอาจจะมองว่าบ้านดีกว่า คอนโดดีกว่า ซื้อรถก่อนดีกว่า ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ เอาที่ว่าเราเนี่ยซื้อแล้วแล้วตอบโจทย์กับชีวิต แล้วก็ตอบโจทย์กับเป้าหมายของเราเนี่ยให้ดีที่สุดแค่นั้นเป็นพอค่ะ แต่บางครั้งนะคะ การที่เราจะเลือกมีสินทรัพย์อะค่ะ ในคำตอบของมันเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องเป็นการซื้อเสมอไปนะคะ จริงๆมีอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อเสมอไป นั่นก็คือการเช่าค่ะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเลือกเป็นเช่าบ้านนะคะ เช่าคอนโด หรือว่าเช่ารถนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะบางคนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะเปลี่ยนที่ทำงานก็ได้ หรือเราอาจจะไม่ได้ทำงานในอาชีพนี้นะคะ หรือทำงานที่บริษัทนี้นานก็ได้ ฉะนั้นการที่เราอยู่ทำเลถึงต้องซื้อบ้านซื้อรถมันก็ไม่ได้จำเป็นเสมอไป ก็อาจจะเลือกเป็นเช่ามากกว่านะคะ หรือบางคนก็รู้สึกว่าโห เวลาที่เราซื้อรถนะคะ แล้วเวลาเราทำจะขายตอนที่มันเสื่อมอายุไปแล้วเนี่ย มูลค่ารถอาจจะไม่เหลือเลยนะคะ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่า เป็นคนขี้เบื่อ ไม่อยากจะแบบมีรถคันเดิม อยากจะเปลี่ยนรถใหม่ทุกปีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าบำรุง ฉะนั้นการเช่ารถก็อาจจะตอบโจทย์กว่า เช่นเดียวกัน ฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะ สุดท้ายการที่เราจะเลือกมีสินทรัพย์อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องซื้อเสมอไปนั่นเองนะคะ ซึ่งเอาจริงๆนะคะ การที่เราจะตัดสินใจว่าเราจะซื้อหรือจะเช่าเนี่ย ก็ถือเป็นอีก topic หนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยตั้งคำถามเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าท่านผู้ฟังนะคะ อยากจะรู้ว่ามันมีหลักในการคิดว่าจะซื้อหรือเช่าอย่างไรบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะ ทีมงานจะได้บอกว่าโอเค งั้นจะได้เอาเรื่องนี้มาพูดคุยกันค่ะ ข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ จริงๆตอนที่เราทำการบ้านกันกับทีมงานนะคะ น้ำบอกเลยว่าข้อที่ 7 เนี่ยถือว่าเป็นข้อที่น้ำชอบมากที่สุดค่ะ ข้อที่ 7 ในที่นี้นะคะ น้ำก็เลยจะมาพูดถึงในเรื่องของเงินเก็บเงินดาวน์ แล้วก็การซ้อมผ่อนค่ะ ถามว่าเวลาที่เราตัดสินใจแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะซื้อเป็นบ้าน คอนโด หรือว่ารถใช่ไหมคะ ซึ่งก่อนหน้านี้น้ำพูดไปแล้วว่าทฤษฎี 40% ก็คือเราไม่ควรจะมีหนี้นะคะ เกินกว่า 40% ของรายได้ทั้งหมดนะคะ แต่สมมุติว่าวันนี้เรามาเช็คเงินในกระเป๋าตังค์ของเราจริงๆอะค่ะ คือมันไม่มี ความหมายก็คือมันก็จะไม่มีประโยชน์อะค่ะ ฉะนั้นเราต้องควรจะมาทำรายรับรายจ่ายของเราจริงๆ ว่า รายรับในแต่ละเดือนของเราเนี่ยมันมีเท่าไหร่ และก็รายจ่ายของเราจริงๆแล้วเนี่ยมันมีรายจ่ายอะไรบ้าง มีรายจ่ายไหนบ้างที่เป็นรายจ่ายที่คงที่ที่เราต้องรับผิดชอบอยู่แล้วในระยะยาวนะคะ แล้วก็มีรายจ่ายอะไรที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้บ้าง แล้วก็ดูเงินเหลือหรือเงินเหลือออมของเราจริงๆอะค่ะ ว่ามันเพียงพอจริงๆไหมกับการที่จะมีภาระบางอย่างที่เป็นรายจ่ายคงที่เพิ่มเข้ามา ยกตัวอย่างเหมือนรถอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเท่ากับว่าเรามีรายจ่ายเรื่องนี้ 4-7 ปีนะ ยกตัวอย่างเรื่องบ้าน ก็จะเท่ากับว่าเราต้องมีรายจ่ายเรื่องนี้ไป 20-30 ปีนะ เงินออมเราเหลือหรือเปล่า ถึงแม้ว่ายอดผ่อนอาจจะไม่เกิน 40% แต่เงินออมเราเหลือหรือเปล่า <laughs> เรื่องนี้สำคัญที่สุดนะคะ ฉะนั้นก็ต้องเช็คเรื่องนี้ให้ดีนะคะ ทีนี้สมมุติว่าวันนี้เราเช็คแล้วค่ะว่า เงินออมเรามี หมายถึงว่าเงินออมเนี่ยมันเหลือนะ และเราก็สามารถที่จะผ่อนชำระได้นะ แต่เราอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อเพียงเพราะเรื่องนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องสำคัญมากคือเรื่องของเงินออมหรือเงินสำรองฉุกเฉินค่ะ เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าอะไร สมมุติว่าเรามีภาระในการผ่อนชำระแล้วใช่ไหมคะ ปรากฏว่าเดือนนั้นเราอาจจะไม่ได้เงินเดือน หรือเดือนนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนงาน หรือเดือนนั้นเนี่ยเราอาจจะมีเหตุไม่คาดฝัน ซึ่งถ้าการที่เราอะค่ะไม่ได้เก็บเงินสำรองฉุกเฉินไว้เลย แต่ภาระผูกพันที่เราต้องจ่ายอะมันมีไปแล้ว นั่นหมายความว่าเราจะไม่มีเงินที่เป็นเงินสำรองในการรับผิดชอบเรื่องนี้ได้เลย สุดท้ายบางทีเราอาจจะกลายเป็นไปเป็นหนี้หรือผ่อนจ่ายไม่ทัน หรือไปกู้นอกระบบ ซึ่งเราก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้น ถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นถ้าเรา checklist แล้วว่า เอ้ย ไม่เกิน 40% เงินออมเหลือพอที่จะมีภาระผูกพันได้ ก็ต้องดูว่าเรามีเงินออมสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย 3-6 เท่าของรายจ่ายต่อเดือนหรือเปล่า เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ นั่นก็คือการซ้อมผ่อนค่ะ คำว่าซ้อมผ่อนในที่นี้ก็คือ เวลาที่เราตั้งใจอยากจะมีสินทรัพย์อะไรบางอย่างค่ะ คือเหมือนใจเราไปแล้วอะเราก็จะบอกตัวเองว่า เฮ้ย ผ่อนได้นะ เดือนนี้ไม่ต้องกินบุฟเฟ่ต์ผ่อนได้ แต่มันเป็นความอยากที่บางครั้งมันไม่ได้ถูกทำจริงๆอะค่ะ ฉะนั้นวิธีการให้ทำแบบนี้ค่ะ ให้เราลองซ้อมผ่อน ความหมายคือถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้มีสินทรัพย์นั้นจริงๆนะคะ แต่ให้ซ้อมเก็บเงินเสมือนว่าเรามียอดที่เราต้องรับผิดชอบแล้ว หรือเรามียอดที่เราต้องผ่อนสินค้าอันนั้นแล้วอะค่ะ แล้วเราลองดูแบบนี้ค่ะ 3 เดือน 6 เดือน หรือว่า 1 ปี แล้วเราลองเช็คดูว่าการใช้ชีวิตของเรามันอึดอัดไหม มันเปลี่ยนไปไหม แล้วก็มันยังเป็น ปกติสุขตามไลฟ์สไตล์ของเราหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าเราลองซ้อมผ่อนไปแล้ว แล้วปรากฏว่า เฮ้ย ทำได้ นั่นหมายความว่ากู้ได้เลย <laughs> โอเคไหมคะเพราะว่า 40% เช็คแล้วมีเงินออมมีซ้อมผ่อนแล้วได้แต่ถ้าสมมติซ้อมผ่อนไปแล้วเฮ้ยบางเดือนเก็บไม่ได้2เดือนแล้วเก็บไม่ได้3เดือนแล้วเก็บไม่ได้แปลว่าเราอาจจะต้องปรับลดกับสิ่งที่เราต้องการลงมานั่นเองค่ะฉะนั้นเหมือนอย่างที่น้ำบอกนะคะข้อ7นี้ถือเป็นข้อที่สำคัญมากๆและถือว่าเป็นข้อสุดท้ายเลยค่ะที่จะพิสูจน์ได้เลยว่าสุดท้ายเราสามารถที่จะครอบครองสินทรัพย์ที่เราต้องการได้หรือเปล่านั่นเองค่ะฉะนั้นขอสรุป7 checklist เร็วๆอีกครั้งนะคะว่า7 checklist ในการที่เราจะตัดสินใจซื้อนะคะในส่วนของบ้านคอนโดและรถมีอะไรบ้างนะคะเรามาทวนกันไปพร้อมๆกันนะคะอย่างแรกค่ะก็คือไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะคะอาชีพของเราที่เราทำอยู่นะคะอย่างที่2ค่ะก็คือเป็นสถานะทางความสัมพันธ์ของเรานะคะอย่างที่3ค่ะก็คือเป็นทำเลที่อยู่อาศัยหรือว่าจะเป็นทำเลที่เราทำงานอยู่นะคะอย่างที่4ค่ะก็คือความสามารถในการซื้อหรือผ่อนชำระซึ่งอันนี้ก็คือควบคู่ไปกับทฤษฎี 40 เซนที่เราได้พูดคุยกันนะคะและก็ข้อที่5นะคะก็คือเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆหรือค่าใช้จ่ายแฝงที่เราต้องคิดเพิ่มเติมมากขึ้นก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อนะคะแล้วก็ข้อที่6ค่ะก็คือเป็นความต้องการเฉพาะตัวจำได้ไหมคะเช่นเราอาจจะชอบปลูกต้นไม้นะคะหรือว่าซอยของเรามันเดินทางลำบากนะคะอันนี้ก็ทำให้ตัดสินใจที่ต่างกันแล้วก็ข้อที่7ข้อสุดท้ายนะคะก็คือเป็นเรื่องเงินในกระเป๋าของเราจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็น เงินที่เราสามารถผ่อนชำระได้ไหมนะคะเงินออมในแต่ละเดือนเงินสำรองฉุกเฉินแล้วก็เป็นการฝึกซ้อมผ่อนนั่นเองค่ะก็หวังว่านะคะใน7 checklist ข้อนี้นะคะจะเป็นคู่มือในการบริหารเงินดีๆให้กับคนวัยทำงานนะคะเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราเนี่ยมีความสามารถในการที่จะซื้อสินทรัพย์นั้นไหมนะคะแล้วก็เนื้อหา EP หน้าของเราจะเป็นอย่างไรฝากติดตามกันด้วยนะคะกับรายการ Money Manual นะคะซึ่งเราก็จะเจอกันแบบนี้เนี่ยครั้งต่อไปก็คืออาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
เงินทองของมีค่าแต่จะใช้อย่างไรให้คุ้มค่าพบกับ Money Manual คู่มือการเงินสำหรับคนทำงานยุคใหม่ที่โรงเรียนไม่เคยสอนเรียนรู้ง่ายเข้าใจไวกับน้ำธนทรกาญจนิสากรหรือน้ำไฟแนนซ์ทุกสัปดาห์พบกับเคล็ดลับและเรื่องราวชีวิตจริงที่จะช่วยให้คุณบริหารเงินแบบมืออาชีพและไม่มีวันอดตายค่ะพบกันทุกวันพฤหัสตั้งแต่วันที่ 2 มกราคมเป็นต้นไปทางช่อง YouTube และ Facebook ของ Mission to the Moon